สวัสดีครับทุกคนอยู่กับป๊าป๊าโทนี่นะครับนี่วันนี้เราพาน้องๆมาถ่ายงานกันนอกสถานที่วันนี้ป๊าป๊าจะพาทุกคนมาดูนะครับเวลาป๊าพาน้องๆออกมาถ่ายงานข้างนอกแบบนี้นะครับนี่ป๊าป๊าจะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างนะครับ พี่บาลอนอยู่นี่นะพี่บาลอนอยู่นี่นะจ๊ะ พี่บาลอนอยู่นี่บาลอน รอนเตรียมตัวกับ
สี่ขาสตอรี่
นี่นะครับหลายคนก็สงสัยว่าเวลาเราออกนอกสถานที่เราเตรียมตัวยังไงนะครับนี่กระบะทรายที่ป๊าจะใช้พกติดตัวตลอดนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบานี่ป๊าก็ใช้ Tupperware นะที่มันเป็นเอาไว้เก็บของนะเอามา adapt ได้นะครับตัวนี้จะมีฝาปิดได้ด้วยนะครับนี่แบบนี้นะครับก็น้ำหนักเบาพกพาไปง่ายนะครับแล้วป๊าก็จะเลือกใช้ทราย Cat Base นะครับที่ใช้บ่อยๆเลยเนาะน้องแหม่มเนาะก็คือ ที่อยู่ในกระบะจะเป็นสีม่วงนะครับตัวนี้เป็น Smart Palette นะครับผมตัวนี้มันเป็นแท่งนะครับเวลาพาน้องออกมาถ่ายงานข้างนอกแบบนี้น้องก็จะแต่งชุดสวยๆชุดเจ้าหญิงก็ไม่อยากให้มีทรายแมวติดนะครับก็เลือกใช้สีนี้สูตรนี้นะครับแล้วก็อยู่ในรถมันก็จะไม่มีกลิ่นด้วยนะจ๊ะมารบกวนจิตใจนะจ๊ะ แล้วก็มีสำรองสีเขียวเอาไว้เผื่อเวลาน้องอึ นะครับป๊าก็จะเทสีเขียวมาผสมด้วยนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมน้องแมบ แมบขา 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 น้องแมบขา <laughs> นะครับสีเขียวมันก็จะเป็นในส่วนของ anti-bacteria นะครับช่วย เก็บกลิ่นได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็น้องอึเสร็จฉี่เสร็จก็สามารถตักทิ้งชักโครกแล้วก็ทิ้งบริเวณใต้ต้นไม้ได้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับสำหรับการเดินทางนะครับของครอบครัวเรานะจ๊ะโอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ episode หน้านะจ๊ะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> แล้วก็กลับบ้านได้ถ่ายงานเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวใครปวดฉี่ปวดอึก็เข้าหลังรถเลยนะลูกนะ ตามสบายเลยนะลูกนะฉี่ได้แต่อย่าเพิ่งอึนะลูกเดี๋ยวป๊าขี้เกียจเปิดกระจก <laughs>